สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมก็จะเอาข่าวข่าวเรื่องราวดีๆ และก็สิ่งดีๆ เอามาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างและก็วิธีการกรอกแบบฟอร์มการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของชาวสวนยางเรานี่เอง ประเภทสวนยางที่ปลูกในพื้นที่ที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับสำหรับแบบฟอร์มที่จะดาวน์โหลดในครั้งนี้ เกษตรกรก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการว่าดาวน์โหลดกันอย่างไร ผมก็จะบอกเป็นขั้นตอนไปเลยนะครับผม ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆครั้งที่ผมลงคลิปนั่นเองครับ อันดับแรกพ่อแม่พี่น้องก็กดเข้าไปตรงลิงก์สีฟ้าฟ้าเขียวๆนี่เลยนะครับ สีฟ้านี่เลยที่เป็นภาษาอังกฤษก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ เน็ตผมอาจจะช้าหน่อย รอเพื่อจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็รอสักพักนะครับ อาจจะช้าไปนิดเน็ตผมอาจจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นั่นเองครับ รอกันนิดนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แบบฟอร์มทั้งหมดก็จะมีหกแผ่นนะครับ ผมก็จะเลื่อนให้ดูนะครับ แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง แผ่นที่สาม แผ่นที่สี่ แผ่นที่ห้า แผ่นที่หก ก็คือเราก็จะได้เริ่มดาวน์โหลดตั้งแต่แผ่นแผ่นแรกกันเลยนะครับผม อันดับแรกพ่อแม่พี่น้องก็กดเข้าไปตรงที่ไข่ปลาด้านบนสุดตรงมุมนี้นะครับ ตรงกดตามผมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกเปิดที่มานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาแถวที่ห้า ก็คือเปิดในเบราว์เซอร์นั่นเองครับ กดลงไปเลยครับ แล้วเราก็กดให้ใช้คำว่าโคมนี่นะครับ กดลงไปที่โคมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็รอสักพักหนึ่ง ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ พอขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แผ่นแรกแล้วเราก็กดตรงโคมนี่อีกทีหนึ่งครับ ก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับผม แล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดดูว่ามันดาวน์โหลดเสร็จหรือยัง แล้วก็เลื่อนดู ก็จะเห็นคำว่าแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือตัวอย่างแผ่นแรกนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูกันนั่นเอง ดูจากการแจ้งเตือน ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ แผ่นต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ แผ่นต่อไปก็เหมือนเดิมครับ ก็เลื่อนขึ้นมา แล้วก็กดไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดที่โคมเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดไปครับ ก็ดาวน์โหลดไปเรื่อยทีละแผ่นละแผ่น จนครบหกแผ่น พ่อแม่พี่น้องก็ ถือว่าใช้ได้ เสร็จแล้วเราก็เอาไป ให้ร้านเอกสารเพื่อปริ้นออกมาได้เลยนะครับ ผมก็ตามนี้เลยสำหรับแบบฟอร์มที่จะเอาไปลงทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับกยท ของคนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือที่เรียกกันง่ายๆก็คือบัตรสีชมพูนั่นเองครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่างไรพ่อแม่พี่น้องก็ทำตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้หรือไม่ได้อย่างไร เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ